โดนพ่อแก่ นะวันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อค้าเค้กเป่าเค้กให้ปลิวก็พอ
แสดงว่าเราซื้อกระเป๋ามาจาก Shopee
ดีค่ะ
ครับ
เออวันนี้นะคะจะไปแก้ตัวนิดนึงนะคะ ไปที่ที่ไหนไม่รู้ไปดูกันไหน <laughs> ค่ะ วันนี้นัดป้าๆไว้ด้วยนะคะ จะไปที่ไหน ตามกันไปเลย เย้ ตรงอะไรอะ
ราชวินิต
งามวงวานสี่สิบสาม
ราชวินิตบางเขน
อ๋อราชวินิตบางเขน อ่า ไปทางโรงเรียนราชวินิตบางเขนนะคะเจอแล้วเจอป้ายแล้ว ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม Yesterday Cafe เลี้ยวเลยจ้า หนูอยู่ตรงโรงเรียนราชวินิตบางเขนเลยแหละ อืม เข้าซอยมา นะจ๊ะนะจ๊ะ ถึงแล้วจ้า Yesterday Cafe วันนี้ร้านเปิดนะจ๊ะ เชิญด้านในจ้า ไปคนละที่ แล้วครับ Yesterday Cafe นะคะ วันนี้มาแก้ตัวเพราะว่ารังครั้งที่แล้วไม่ได้ถ่าย อะไรเท่าไหร่ ฉลาม ฉลาม
เอานี่ไงพี่สวัสดีครับ
ฉลาม
แม่สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ
โอ้มุ่งมาเลยนะ
พ่อค้า
โอ้ยเล่นกับฉลาม
ป้ากิฟ
<laughs>
<laughs> น้อง น้องจะกรีดไม่ได้นะ
เป็นอะไร จับได้
น้องจะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พ่อค้าข้างในดีกว่า จะได้แบบเป็นแบบองค์ประกอบข้างในอ่ะเพราะใครมา เฮ้ย ใครมา ป้าต้อง
ดีครับพี่ต้อง
อ้าว ไปแล้ว อินโทรสวัสดี พี่ต้องสวัสดีค่ะ พี่แกมสวัสดีค่ะ
นี่ไงพี่ไก่
นี่ป้าแกม ฮะ
พี่ไก่
พี่ คือจุดเช็คอินของร้านนี้
<laughs>
อันนี้ค่ะ
ทุกคนมาถึงต้องมาสวัสดีก่อน
มาถึงต้องสวัสดีฉลามก่อน
ฉลาม
น้องกรีดอีกแล้ว
ขนมครับข้างในเข้าไปเลยเรา
เข้าไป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 
รู้ว่ากินขนมไม่กินข้าว
รอด้วยดี พาป้าเข้าไปด้วย ไม่เอาไป
ปฏิบัติการนะคะวันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อค้า
ย้อนหลังคือห้าวันที่ผ่านมา
ย้อนหลัง อืม เป่าเค้ก เป่าเค้กให้ปลิวก็พอ
นี่นะคะ
นี่นะกา
พ่อค้าชื่อแชมป์มาได้
อ่า พร้อมนะคะ เราจะไปกันแล้ว
ลดเสียงด้วยนะแม่
อ่ะ โอเค
อ้นเปิดประตูให้หน่อย
ไปค่ะ
ระวังเนาะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ของเราใช่ไหมครับ
ใช่
เอาขอบคุณครับ
ย้อนหลัง ย้อนหลัง
ขอบคุณครับ
เย้
ขอให้น้อง
ขอบคุณครับ
เฮงๆรวย
โอ้ครับขอบคุณครับ
ขายดี
ลายมือเหมือนลายมือพี่อ้ำเลย
ไม่ไม่ใช่
ลายมือแม่ค้า
ของพี่มันจะเป็นบาร์โค้ดกว่านี้
อ๋อ
ย้อนหลัง
อยากกินด้วยกัน
ย้อนหลังห้าวัน
อ่าย้อนหลัง
กินด้วยกัน
น่าจะเสร็จ intro นี่แหละ
<laughs>
เออเสร็จ intro ก่อนน้อง
ยังดีมาดีนะไม่ได้แบบโผล่หน้านะ
<laughs>
ให้เหรอครับ
อ่า
ล่าสุดไปหยิบกาแฟ
ขอบคุณครับ
happy happy รวยๆนะ
แล้ว
ครับขอบคุณครับ
จ๊ะ
รวย
อืมดีจัง
โอเคกินกาแฟกินกาแฟ
แก
เย็นอันไหนเย็น
ไปแล้ว
น่ะ
นี่เอาพาทัวร์พาทัวร์ร้านก่อน
กาแฟแบบบ้านๆของฉันคืออันไหนเย็น
เอามาจากไหน
วางอ่ะวางครับ
นี่นะคะ นี่เป็นเมนูค่ะ
โอเค
Coffee อ่า
ดูก็มีความสุขเนาะ ทำยังไงก็ได้ให้ร้านกาแฟเหมือนบ้าน
อ่า นี่ก็จะเป็น
เหมือนบ้านของเราเอง
เหมือนเหมือนมาบ้าน เออ
บอกนะว่าเหมือนเหมือนปีที่แล้ว พี่แกมาปีละครั้ง
มาเที่ยวเหมือน เอ้ย มากินกาแฟเหมือนมาบ้าน
คราวที่แล้วเราเคยกินสยาม คราวที่แล้วเรากินคาเพนเทอร์ไป เฮ้ยโนโนนะ
ให้พ่อค้าแนะนำหน่อย
ที่มันสดชื่น
โอ้ยโอ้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 
โอ้โห
พอคุณเลย
แพ้พุง
ลงมาลูกลงมา
บาร์เทนเดอร์
เอ้ย ออกมาออกมา
ทานหน่อยสิ
อันนี้นี่นี่อุ้ยพ่อเรียก อุ้ยพ่อเรียก
อ่านแต่แท
พ่อเรียก พ่อเรียก ไป พ่อเรียก
พุงอายุเท่าไหร่อ่ะ
นี่มีเบเกอรี่ด้วยนะ
ใช่ครับ
อย่าให้ตกอยู่ในมือพี่ ดนตรีเหรอแพ้พุงทำอะไร อย่าอย่าให้ตกอยู่มือพี่ต้องนะ
งั้นงั้นอันนี้ไม่กินครับเดี๋ยวเบเกอรี่ที่ร้านขายไม่ได้
<laughs> พ่อค้าแนะนำหน่อย
อะไร
ครับ
ของขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อเหรอมันขึ้นมันขึ้นทุกชื่อเลยอ่ะ
อ๋อ
ชื่อเจ้าชื่ออะไรเอ็กอ่านมา
มีทุกชื่อ
นี่ไง ขึ้นชื่อไว้แล้วมาอ่านเองเด้อ
เราติดตามผลงานแท้คุ้งมานานแล้ว
โอ
ร้านเปิดทุกวันนะคะ
หน้าเพชร
ใช่ไหม
จะช่วยใช่ไหมครับ
ร้านเปิดทุกวันใช่ไหมพ่อค้า
เออเรา
อ๋อหยุดวันอังคารครับ
อ๋อ หยุดวันอังคาร
ใช่แต่ปีใหม่ไม่หยุดนะครับ
เออ กูรู้จักเขามานาน
เพราะพ่อค้าไม่มีที่ไป
อ๋อ อดีคนจะได้มาร้านเยอะๆอ่า
ใช่ครับ ปีใหม่ไม่หยุด
นี่แหละ
เก่งจัง
ก็จะมีกาแฟอะไรต่าง
ได้เลยครับ
เราสั่งแล้วนะ
อ่ะ ตรงนี้เป็นพวกแบบภาพจากหนังใช่ไหม
ใช่ครับ
จำได้หรือเปล่า คิดถามน้องนะเราจำได้
อันไหนเย็นอ่ะ อันไหน
เดวันมอเป็นไร
นี่แหละเป็น feel แบบว่าเหมือนมาบ้านนะคะ ใครสนใจก็มาได้ อยู่ที่อยู่ตรงโรงเรียนราชวินิต
เอออะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ต้องเป็นกาแฟนี่เมล็ดที่อยู่ตรงนี้
โซนนี้ก็จะเป็นแบบพวกโซนของเก่าของแก่อะไรต่างๆ น่ารักกริบนะคะ
ตรงเมล็ดที่อยู่ตรงนี้ครับ เราต้องเป็นเมล็ด
ฟันดาบกันแล้วเหรอ
ที่ดีที่สุดที่ ผมคิดก็
แรงหน้าปลาดู หน้าแล้ว โอมสกู
นะครับชายาหวาน
ไปหลับแล้วอ่ะ
โน้ไม่ใช่กิน แต่แล้วมันเป็นแบบว่า
อันนี้เป็นคาปูชิโน่
กลับมาติดตกไปที่ของพี่ตั้มแล้ว
ตอนแรกเกือบเลย
อ่าเด็กเสิร์ฟ
ยกให้หน่อยได้ไหมครับ
กินด้วย
ขออากาศก่อน
ก็คือ
ให้แม่
คือเค้ก สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
พ่อทำให้เหรอ พ่อทำให้
เอา
พ่อขอสองเม็ดได้ไหมคะ
พ่อทำให้
มันจะต้องใส่ในรายละเอียดลงไปว่า
พ่อทำให้
อืม เค้กอร่อยหวานกำลังดี
อย่างนั้นสิ มันก็จะใส่มาแค่นั้น
เอานี่เอานี่เอานี่
พยายามกบเกลื่อนโดยการเอาอะไรมาลูดหมดแล้ว
ไม่ใช่สิ่งที่คิดใช่ป่ะพ่อขอล้างปากหน่อย
นึกว่าเหมือนชาชานมไข่มุก กาแฟนะจ๊ะ ลูกชาย
ล้างปากไหม
ช่วงช่วงหลังๆว่า
เดี๋ยวกินช็อกโกแลตกับแม่
แม่แม่ตินเอาใจโอ้แล้ว
ไว้ไหน เออวางให้วางให้วางให้วาง โอเคค่ะ
ปกติพี่เคยดื่มไหมครับ
ก็กินอยู่ครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อย
โตประมาณไหนครับ
อืม โอ้
เราดูข่าวคน
ได้ว่ะ
ที่ชื่อน้องฟ้าอะไรอ่ะเปล่ายังว่าเราซื้อกระเป๋ามาจาก
เขาชื่นชอบแล้วเธอ เขาจะ ทำหน้าดิ
เป็นแมวเลยอ่ะมันเป็นแมวหางยาวๆ
เราทำหน้าฟินก่อน
วันเนี้ย
ทำหน้าฟินด้วย
เราควรห้อยมา
เหมือนแมวจริงเลย
เออมันเป็นแมว
เฮ้ย
ยาวเลย
ร้อนอ่ะ
ไม่โดนแกงแล้วเนี่ย
อุ้ย
กลัวกลัวกลัว
ดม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 
เหม็นหรือเปล่า
นี่มันไม่ใช่ยาหม้อ
เฮ้ย
โดนพ่อแก่
อะไรอ่ะ
อะไรวะยาต้มนะลูก
อย่าต้ม
เออเหมือนยาหม้อ
เฮ้ย
ยาต้ม
ได้พี่ต้อง
งงงง
ของพี่ของพี่แก้มคืออะไรคะ
ครับ
คืออะไรอ่ะ
Yesterday Signature ครับ
Yesterday Signature
Yesterday Signature
มันคืออะไรบ้างคะ
Yesterday
ส่วนผสม
มันจะมีเอสเปรสโซ่ช็อตผสมโซดา แล้วก็ผสมไซรัปสตรอเบอรี่แล้ว
ชิมไหม แต่มันสดชื่นนะ
แบบพวกผลไม้ใช่ไหม
ก็บีบเลมอน แล้วก็มีกลิ่นมิ้นท์
ใช่ กินอะไร
ซ้อมตัดเค้ก
เป็นอะไรเป็นวิดีโอหรือเป็นภาพ
อะไรก็ได้พันภาพนิ่งก็ได้ภาพนิ่ง
เอาใหม่เอาใหม่
หนูเป็นวิดีโออยู่ค่ะ ได้อยู่
เอาใหม่
ตัดจะหมดแล้ว ตัดจะหมดแล้ว
เดี๋ยวสิ
ได้อีกอันหนึ่งได้อีกอันหนึ่ง
ซ้อมตัด
เอามุมนี้
ได้อีกอันหนึ่ง
เค้ก
เอามุมนี้เอามุมนี้อ่ะ
ได้อีกอันหนึ่ง
เป็นการซ้อมตัดเค้กนะคะ
แนว
อ่า รันดาว รันดาว ซ้อมรันดาว
รันทู
อ๋อ รันทู เออ
ครบทุกอย่างเลย
ก่อนแต่งจริง รันทูก่อนแต่งจริง
ไอ้ประเมินอ่ะหรือแกยกให้คนอื่นไปแล้ว
มือนี้หมุน
ก็แกยังไม่ได้เป็นไม่ใช่หรอ
หมุนหมุน
หมุน
ยังไม่ได้เป็น
ก็คือยังอยู่ใน เห็นแกเริ่มยก
กาแฟดริปทำไมมันต้องมีอุณหภูมิ ที่แบบ
ให้มันกินมันจะได้
มาตรฐานอะไรเงี้ย เวลาพี่เห็นนะเออทำไมต้องแบบเปิด
มีกระดุมเหลือไหมป้าซื้อ
อุณหภูมิเปิดอะไรเงี้ย
ซื้อกางเกงมายี่สิบบาทแต่ป้าไม่มีกระดุม
คือ อุณหภูมิมันก็
ซื้อกางเกงยีน
มันก็ไป
รีวาย
สัมพันธ์กับ
รีวายไม่มีกระดุมยี่สิบบาท
การสกัดนะครับ ยิ่งอุ่นเราใช้อุณหภูมิร้อนมาก มันก็จะยิ่งสกัด มาก
อืม
ทีนี้เราก็ต้องหา อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรากับการดริปของเรา เพราะว่าการเทของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไซส์ของการบดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก
สารคดีกาแฟ
อืม
อันนี้ที่สำคัญก็คือ
เขาเรียกอะไรนะ
เราใช้ดูน้ำหนัก แล้วก็เวลา
หล่อที่สุดในประเทศไทย
ยิ้ว
อืม
แต่ส่วนตัวผมเวลาผมไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่เพราะว่า บางทีเราก็ดริปช้า แต่ให้มันสกัด รสชาติให้ออกมาเยอะๆ
นักข่าวพ่อระบึง
อืม
บางคนที่ดริปเขาก็จะเทแบบเทเยอะทีเดียว
ทีแล้วให้มันสกัดลงไปเอง
ใช่แต่ผมค่อยๆเท
เราไม่รู้ชื่อ
ให้มันค่อยๆสกัดช้าๆรสชาติมันจะได้ออกมา
สำนักรายการ
ครบ
ที่เป็นแม่ที่แบบตัวค้ำๆหน่อย
อืม
ๆและการสกัดแต่ละรอบที่ผมทำอ่ะ
แม่แม่นี่ป่ะ
มันก็
แม่แม่อะไรสักอย่าง
ออกมาคนละแบบ
แม่โฟกป่ะ
คือสกัดรอบแรกอ่ะคือสกัดความเปรี้ยว
แม่น้องโฟกอ่ะ น้องโฟกที่ติดผู้ชายผม
อ
ของกาแฟ
ยาว
ืม
ส่วนรอบที่สองจะเป็นความหวาน
ๆไก่ไก่
เออ
แม่น้องโฟกใช่ไหม
แล้วก็รอบหลังจากนั้นอ่ะ
นอนเจอ
จะคือ body ของกาแฟ
อืม
ฮัลโหลค่ะค่ะ
แรงนะคะหมายถึงว่ารับรับ
ค่ะ
กิฟเธอไปเหยียบเซ็นทรัลอยุธยาหรือยัง
ค่ะ
ยังเลย
ฉันไม่ไปเลย
โอเคค่ะ
มันอยู่ข้างๆศาลากลางใช่ไหม
ข้างโลตัสเลยเออ
ได้ค่ะ
แล้วทำไมมือมัน
ถ้าลูกค้ามาแบบ สิบคนจะกิน drip สิบคนก็ต้องรอหน่อย <laughs> เพราะลูกค้าพ่อค้าก็จะค่อยๆทำ
ด่าเขาเนี่ยต้องด่าเขาเนี่ย ต้นละสามแสน
มีไหม
มีครับมี
สอง
แบบว่าจะกินดิฟทุกคนมาเนี่ย
ใช่ใช่แต่เราก็ต้อง คำนึงถึงมาตรฐานมากกว่า คือเขาก็ต้องรอครับ ถ้าเกิดเขาจะกิน
อืม
เก็บให้หน่อย
คือแต่พวกเนี้ย nature เขาจะเข้าใจอยู่แล้วว่า
อืมเราต้องรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้แล้ว
บาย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 ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวมาเยี่ยมเลย
ครับครับ
กี้ บ๊ายบาย
พ่อทำหน้าที่ได้ดีมาก
เอาลูกไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวรวมคนให้หมดเลย
ดูฉลาด
ได้ครับ
นี่แล้วก็ มีลูกค้ามาเพิ่มนะครับนี่ มีโอกาสต้องมาเยี่ยมใหม่
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตัดภาพมาตอนจบเลย เพราะว่าระหว่างทางเราก็หลับแล้วก็สลบ เหมือดกันไปนะคะ หลังจากใช้พลังงานมามากมายนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้ทุกช่องทางด้วยนะคะ พบกันใหม่กับพาลูกเที่ยวใน อี พี หน้าจะพาไปไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ อ่ะ ลาคุณผู้ชมหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย